และแน่นอนครับว่าเวลาเราสร้างบ้านเองนะครับหรือจะเป็นการต่อเติมเนี่ยการเลือกประตูหน้าต่าง เวลาอยากจะให้แบบอยู่กับเราไปนานๆนะฮะผมถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับและด้านหลังผมนะครับเป็นงานต่อเติมที่ผมทำให้กับลูกค้านะครับซึ่งตัวนี้ทาง WINDSOR ได้ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วและเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผมจะทำการตรวจรับจากทาง WINDSOR นะฮะและเดี๋ยวผมจะพาทุกคนทำแบบง่ายๆเลยนะฮะเดี๋ยวไปเริ่มกันนะครับผมแบ่งเป็น3เรื่องหลักๆเลยนะครับมันทำได้ง่ายๆเลยเรื่องแรกนะครับอยากให้เราจำลองว่าชีวิตจริงที่เราใช้งานเนี่ยเราใช้ทำอะไรบ้างนะครับอันดับแรกเลยเราก็ต้องแบบมีการล็อกใช่ไหมฮะ แล้วก็มีการเลื่อนนะครับ เวลาเราทำอย่างเงี้ยสิ่งที่เราสังเกตได้ก็คือเราลองเลื่อนดูเลยครับว่าเฟรมที่เราเลื่อนเนี่ยมัน smooth ไหมนะฮะมันมีการสะดุดไหมหลายๆ ครั้งที่ผมเจอผมไม่เจอบานเบียดก็เลื่อนแล้วมีเสียงอะไรอย่างเงี้ยครับในเรื่องถัดมานะครับเช็คว่ารูปทรงประตูหน้าต่างเราเนี่ยมันอยู่ในสมดุลที่ถูกต้องหรือเปล่านะครับผมจะทำการตรวจสอบระหว่างเฟรมตัวนี้เทียบกับตัววงกบที่ตั้งไปเนี่ยให้เราเลื่อนมาใกล้ๆนะประมาณนี้แล้วเราก็ถอยออกมานิดนึงนะครับแล้วเราดูช่องไฟด้านล่างตรงกลางและด้านบนนะครับว่าช่องไฟเนี่ยเขาเท่ากันไหมนะครับจากนั้นพอตรงนี้เท่ากันใช่ไหมฮะให้เราเลื่อนแบบนี้มาเลยปั๊บเลื่อนแบบนี้มาเลยนะครับแล้วดูอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ลองดูเท่านี้ฮะมันจะทำให้เรารู้เลยว่าตัวชุดหน้าต่างเนี่ยเราติดตั้งได้ถูกต้อง นะครับถ้าเกิดมันมีการล้มดิ่งอย่างหลายๆครั้งที่เจอเวลาเราเลื่อนนะครับบอกเลยว่าเราเจอเรื่องมีเสียงแน่นอนนะครับและในเรื่องสุดท้ายนะครับผมว่าทุกคนทำได้และทำได้ง่ายด้วยนะครับก็คือเราตรวจเลยฮะว่ามันจะมีร่องรอยที่เกิดขึ้นกับเฟรมหรือตัวกระจกเวลามันเกิดขึ้นกับกระจกเนี่ยหลายๆครั้งผมเจอก็คือมีเศษฝุ่นเศษทรายเนี่ยแล้วไปเอาผ้าที่ไม่สะอาดมาเช็ดบางทีมันก็เจอแบบรอยขูดตามหลังมาก็ได้นะครับนี่ก็เป็นการตรวจสอบเรื่องการใช้งานเบื้องต้นนะครับเอาละฮะหลังจากที่เราทำการตรวจสอบเสร็จเบื้องต้นไปแล้วนะครับในขั้นตอนที่สำคัญหลังจากนี้นะครับมันจะเป็นเรื่องการทดสอบนะฮะในชุดเฟรมหน้าต่างเนี่ยมันทำการทดสอบอะไรได้บ้างนะครับก็คือหลังจากติดตั้งเสร็จเนี่ยผมว่าอันดับแรกที่เราต้องทำเลยนะก็คือการฉีดน้ำไปที่ตัวเฟรมชุดหน้าต่างทั้งหมดเลยนะครับถามว่าทำไมเราต้องทำแบบนี้ใช่ไหมฮะก่อนอื่นผมต้องบอกว่าตัวเฟรมหน้าต่างหรือประตูเนี่ยที่เวลามันสัมผัสพวกแดดลมฝนบ่อยๆเนี่ยมันมีโอกาสที่จะรั่วซึมเข้าได้นะครับแต่นั่นมันเป็นเรื่องของกาลเวลาผมคิดว่าพอติดตั้งเสร็จมันต้องทำออกมาได้ดีก่อนนะฮะหลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยเราจะทำการทดสอบอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่านี่คือปืนที่เราจะทำการทดสอบนะแต่บอกก่อนนะครับว่าไม่จำเป็นต้องใช้ตัว water jet แบบนี้ก็ได้นะครับที่ผมต้องใช้แบบนี้เพราะว่าวันนี้ผมกำลังต่อเติมอยู่ผมยังไม่ได้ติดตั้งปั๊มน้ำใช่ไหมฮะดังนั้นผมต้องทำยังไงก็ได้ให้แบบว่าน้ำมันไปโดนตัวกระจกอารมณ์เหมือนจำลองในเรื่องของฝนนั่นแหละครับจริงๆผมแนะนำอย่างนี้ครับเราใช้แรงดันน้ำของปั๊มเนี่ยเม็ดน้ำมันจะใหญ่กว่าแล้วมันจะได้ประสิทธิภาพที่ดีกว่านะครับในการทดสอบเนี่ยผมแนะนำอย่างนี้ครับนี่ถ้าเกิดเราก็ปิดให้เสร็จก่อนเนาะพอปิดเสร็จนะครับเราฉีดไปเลย เมื่อกี้ผมทำการทดสอบนะครับ ซึ่งบานนี้ปกติเวลาเราทำการตรวจสอบด้วยการทดสอบฉีดน้ำเนี่ยผมแนะนำที่ตัวเลขประมาณ 5-15 นาทีต่อเฟรมก็พอนะครับ เพราะถ้ามันเกิดการรั่วซึมนะครับ ผมบอกเลยว่าแค่ฉีดไปไม่เกิน 1 นาที ยังไงก็รั่วนะฮะ ทีนี้พอเราทำการทดสอบด้วยการฉีดน้ำแล้วเนี่ยเราดูเรื่องอะไรบ้างนะครับ ผมเจอ 3 เรื่องหลักๆเลยนะครับที่แบบเราเจอปัญหาหลังจากการทดสอบนะแล้วน้ำมันเข้านะครับ มาดูใกล้ๆกัน ในเรื่องแรกเลยนะครับที่เราเจอนะครับก็จะเป็นตัวปูน กับตัวขอบเฟรมนะครับ ตัวนี้จะเจอบ่อยมากในเรื่องของยิง PU ไม่แนบ PU แบบเสื่อมสภาพอะไรอย่างเงี้ย อันนี้จะเจอบ่อย มันก็เลยทำให้แบบเวลาเราทดสอบไปปุ๊บน้ำมันเข้าไปใต้เฟรมแล้วก็ซึมเข้าไปด้านในอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เรื่องถัดมาที่จะเจออีกเรื่องหนึ่งก็คือตามขอบกระจกนะครับ ถ้าเกิดเราเลือกใช้เป็นยางที่ไม่ดีเนี่ย ก็น้ำเข้าได้นะ หรือแม้แต่ตามกรอบเฟรมรอยต่อแบบนี้ครับ อันนี้ก็เจอเหมือนกัน ไม่ได้ซีล PU ที่อยู่ด้านในกรอบเฟรมตรงบริเวณรอยต่อเนาะ แต่ว่าด้วยชุด WINDSOR เนี่ย ถ้าเป็นในตัวขอบของกระจกกับขอบเฟรมเนี่ยผมบอกเลยว่าเขามีการซีลมาค่อนข้างดีนะครับ ก็คือมันจะเป็นตัวไวนิลซิลิโคนแปะกระจกมาทับ แล้วซิลิโคนอีกทีนึง จากนั้นจบด้วยการปิดคิ้ว มันเลยทำให้มันแน่น เวลาเราดูใกล้ๆอะครับเราจะไม่เจอเรื่องแบบช่องที่มันเป็นแบบจะให้น้ำเข้าเลยแล้วกันเนาะและอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่ผมชอบมากก็คือ ในเรื่องของการดีไซน์เรื่องรางระบายน้ำเนี่ยเวลาเราทดสอบนะครับอันนี้คือข้อมูลทางเทคนิคของทางพี่ช่างเขาบอกว่าถ้าในการตรวจสอบง่ายๆของ WINDSOR นะฮะให้เราฉีดน้ำไปนี่แหละ แล้วก็ลองดูว่าตรงรูระบายน้ำตรงนี้เนี่ยรูมันออกมาทุกรูไหมนะครับในรางเองเนี่ยจะต้องไม่มีเรื่องน้ำขังนะแล้วให้เราทำการฉีดไปก็ต้องสังเกตตรงนี้ด้วย เมื่อกี้เราทำการตรวจสอบและทดสอบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะแต่ยังมีอีกหนึ่งการทดสอบนะครับซึ่งผมไปงานสถาปนิกอันนี้สนใจมากก็คือเขาบอกว่าเขาสามารถลดเรื่องเสียงได้ประมาณ 28-32 เดซิเบลในรุ่น WINDSOR Light นะครับและเดี๋ยวผมจะทดสอบกันในมือผมนะครับเป็นตัวเปิดเพลงอยู่เนี่ย ผมจะเปิดเต็มที่เลยนะ แอบได้ยินเบาๆใช่ไหมฮะ อันนี้ประมาณ 70 เดซิเบลนะ เดี๋ยวไปข้างในกัน บอกเลยว่าเกิน 100 เดซิเบลแน่นอนครับ ในเรื่องของการทดสอบเรื่องเสียงอะจบไปละ สิ่งที่ผมทดสอบในบ้านหลังนี้ไม่ได้ก็คือในเรื่องของความร้อน ก่อนหน้านี้ผมไปงานสถาปนิกนะครับ ก็คือที่บูธของ WINDSOR เนี่ยเขาจะมีชุดหน้าต่างที่ทำจากอลูมิเนียมกับไวนิลเทียบกันเลยบนอุณหภูมิเท่ากันนะครับ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ มันเป็นการจำลองเนาะว่า เอ๊ะถ้าเกิดเราเลือกเป็นไวนิลนะครับ ก็คือด้านนี้เลย แล้วก็ถ้าเกิดเลือกเป็นอลูมิเนียมก็จะเป็นด้านนี้ใช่ไหมฮะเขาจำลองตรงนี้ขึ้นมาคือเขาจะมีตัวสปอตไลท์ที่อยู่ด้านหลังตัวกระจกเนี่ยซึ่งอุณหภูมิข้างหลังเนี่ยถ้าเกิดเราจับครับมันจะอยู่ประมาณ 50 องศานะฮะ โอเค แน่นอนถ้าเกิดเราจับกระจกเนี่ยอุณหภูมิไม่ต่างกันเลยนะครับ แต่เขาพยายามพิสูจน์ให้เห็นเลยครับว่าถ้าเราจับที่ขอบในส่วนของไวนิลเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้สึกว่ามันอุ่นหรือมันร้อนนะฮะแต่ถ้าผมเปลี่ยนมาจับตรงเฟรมอลูมิเนียมนะครับมันจะ อุ่นๆ ออกไปทางแนวร้อนได้เลยนะครับ ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะ มันจะมีเครื่องมือครับบอก ตอนนี้อุณหภูมิที่อยู่ที่ตัวเฟรมนะครับเขาจับตรงบริเวณนี้เนาะ มันอยู่ประมาณที่ 26 องศาเซลเซียสนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวอลูมิเนียมนะครับ เนี่ยที่ผมจับเนี่ยมันอยู่ประมาณ 31 จะเห็นว่า 2 ตัวนี้จะต่างกันอยู่ประมาณสักเกือบๆ5องศาเลยทีเดียวนะครับ เอาละฮะ ผมก็ได้ทำการตรวจแล้วก็ทดสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจการใช้งานจริง หรือว่าการแบบทดสอบด้วยการฉีดน้ำเนี่ย ต้องบอกเลยครับว่าสิ่งที่ผมทำทั้งหมดเนี่ยทาง WINDSOR เนี่ยเขามีทีม QC ที่ทำเหมือนที่ผมทำทั้งหมดเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ของ WINDSOR เนี่ยผมแนะนำอย่างนี้นะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ของ WINDSOR นะฮะแล้วพิมพ์เลยฮะเช็คราคานะครับเราก็ไปดูในแบบเราว่าแบบเราหน้าตาแบบประมาณนี้นะเราก็ใส่ตัวเลขเข้าไปเลยครับเราสามารถแบบประเมินราคาเบื้องต้นได้ และถ้าราคามันอยู่ในสิ่งที่เราตั้งใจไว้แล้วเนี่ยแล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ WINDSOR เขาจะติดต่อไปนะครับสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอบคุณทาง WINDSOR นะครับที่ส่งทีมช่างดีๆ มาติดตั้งให้บ้านลูกค้าผมนะครับอย่างไรก็ขอบคุณมาก แล้วพบกันใหม่ EP หน้าขอบคุณมากครับ